การบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อความเข้มแข็งของอาณาราษฎร การบริหารราชการแผ่นดินเพื่อความเข้มแข็งของอาณาราษฎรประการสำคัญประการหนึ่งคือ การออกพระราชกำหนดห้ามสูบฝิ่นปลูกฝิ่นและขายฝิ่น สืบเนื่องจากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบรมชนกนาถ พระองค์ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตของอาณาประชาราษฎร์ซึ่งพากันสูบฝิ่นขายฝิ่นที่พ่อค้าลักลอบนำเข้ามาขายแต่ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ จึงทรงได้โปรดให้ออกพระราชกำหนดโดยมีบทลงโทษไว้อย่างหนัก แต่ก็ยังไม่บังเกิดผลตามที่ได้ทรงตั้งพระทัยเอาไว้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงครองสิริราชสมบัติแล้ว พระองค์ได้ทรงสืบสานพระราชภารกิจและความตั้งพระทัยที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงเริ่มต้นไว้อย่างจริงจัง ทรงพระราชวินิจฉัยโทษของฝิ่นที่จะเกิดแก่พระสกนิกรไว้ว่า ผู้ติดฝิ่นที่ยากจนหากขัดสนทรัพย์ ก็จะทำโจรกรรมตัดช่องย่องเบา ผู้มีทรัพย์ก็ไม่คิดอ่านจะทำมาหากิน ผู้ทำราชการถ้าไม่มีฝิ่นสูบก็จะมีอาการทุรนทุรายหลบหลีกหน้าที่ โทษทั้งปวงนี้ย่อมทำความเสียหายแก่ชาติอย่างใหญ่หลวง ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลนี้ พระองค์จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติห้ามสูบฝิ่นกินฝิ่นซื้อฝิ่นขายฝิ่น โดยกำหนดบทลงโทษไว้อย่างเด็ดขาดตั้งแต่ปีแรกของรัชกาล ผู้ใดละเมิดถูกจับได้ให้เฆี่ยน3 ยกหรือ90 ที ตระเวนบก3 วันตระเวนเรือ3 วันริบราชบาทบุตรภรรยาทรัพย์สิ่งของทั้งสิ้น แล้วส่งไปเป็นตะพุ่นหญ้าช้างคือคนเกี่ยวหญ้าเลี้ยงช้าง สำหรับผู้รู้เห็นเป็นใจจะถูกลงพระราชอาญาเฆี่ยน60 ทีโดยไม่ยกเว้น ตามพระราชบัญญัตินี้ทรงผ่อนผันให้ผู้มีฝิ่นในครอบครองมาก่อน ทรงโปรดให้จำหน่ายออกไปนอกพระราชอาณาจักรให้พ้นแว่นแคว้นกรุงเทพพระมหานครโดยเร็ว ในส่วนของราษฎรชาวบ้านและพ่อค้าวานิช ทรงโปรดให้เจ้าหน้าที่ปกครองในท้องถิ่นประกาศป่าวร้อง และให้ปฏิบัติตามพระราชกำหนดกฎหมายนี้โดยทั่วกัน ถ้าผู้ใดมิฟังจับได้ จะเอาตัวเป็นโทษโดยโทสานุโทษ นอกจากนี้ ยังทรงพระราชดำริว่าการเลี้ยงไก่นกปลากัดเพื่อการพนันขันต่อทำให้เสียทรัพย์และเป็นการทารุณกรรมแก่สัตว์ทั้งหลาย โดยให้ตราพระราชบัญญัติห้ามเลี้ยงสัตว์เพื่อการพนัน เพื่อให้บรรดาข้าราชการและราษฎรลดละการทำบาปและรักษาศีลบำเพ็ญธรรมเป็นกุศลสืบไป พระราชวินิจฉัยและพระราชกิจนี้เป็นยุทธศาสตร์การบริหารราชการเพื่อสร้างความเข้มแข็งและความผาสุกแห่งอาณาราษฎร ที่ได้เปรียบไว้ว่า พระเจ้าอยู่หัวของไทยทรงรักราษฎรประดุจลูกในอุทรเสมอมา